สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ทุกคน งวดที่ผ่านมานะคะ สายหุ้นนะคะ เราก็รอดปลอดภัยกันเนาะทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ ดาวปกนะคะ ดาวปกส่งท้ายด้วยสวยงามนะคะ 06137 นะคะ 06137 ก็เจาะเข้าไปนะคะ แอดก็เจาะเข้าไปเนาะ ตารางก็แตกไปนะคะ สวยงามพระราม 8 นะคะ เลขรัฐบาลไทยมาแล้วค่ะ มันออกเลขรัฐบาลไทยแล้วนะคะ ลาวพัฒนานะคะ จะมาเลขรัฐบาลไทยไหมนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ นี่แอดก็ให้ดูนะคะ ทุกคนเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแนวทางรวมๆนะคะ แนวทางรวมๆเลยค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะ แอดลงสรุปลาวพัฒนาให้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เหมือนเดิมนะคะ แอดก็ลงสรุปให้ก่อนนะคะ เม็ดดงเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวทำคืนนี้นะคะ บ่จักอันไทย บ่จักลาวนะคะ ตีกัน โอ้ย แอดนอนเพิ่งตื่นนะคะ ทุกคน กะว่าจะปล่อยแนวทางเรื่อยๆนะคะ เผลอหลับไปนะคะ เผลอหลับไป ตั้งเวลามันก็บ่ปล่อยให้ ยังตั้งไม่เป็นนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของงวดวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 วันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันโกน แถมเป็นวันปราบเซียนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนสิมาตัวใดเนาะ อย่าลืมติดเลขไทยไว้นี่เด้อ เลขไทย มาดูกันนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 20 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ ทุกคน เด่น 2 3 4 นะคะ ลาวเช้าของเรานะคะ ทุกคน 2 3 4 นะคะ ทุกคนนะคะ 28 29 20 นะคะ 38 39 30 48 49 40 นะคะ ทุกคน 2496 นะคะ 380 นะคะ 2496 380 นะคะ 567 นะคะ ทุกคน เล่นทั้งวันกันเบิ้ลกันหามนะคะ ของวันที่ 20 นะคะ จับได้เบิ้ลได้หาม เลขคือสูงแท้จ้ะ 69 นี่เลขรัฐบาลไทยด้วยนี่ น่าติด น่าดักไว้นะคะ น่าดักเลขรัฐบาลไทยนะคะ ลาวพัฒนา คือจั่งแอดตาม 78 น่ะเนาะ บ่มาเลยจ้ะ <laughs> ห่วย ไม่ใช่ 78 77 มันจะมาออกทางฝั่งงวดนี้บ่จ๊ะ ตามทั้งวีคเลยค่ะ ไม่มานะคะ เพราะแอดตามมันบ่มาเนาะ พอแอดไม่ตามมันก็มานะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าต่างนะ หิวข้าวหิวน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวแนวทางไหนที่ยังไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยวแอดทำให้คืนนี้นะคะ แอดก็สิสลบสไลด์สวอยแล้วค่ะ เมื่อย เมื่อยหลายค่ะทุกคน 57 58 59 นะคะ 67 68 69 77 78 79 จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ วันโกนซะด้วยนะคะ กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ 570 นะคะ 6981 นะคะ 570 6981 567 567 นะคะ 659 นะคะ 587 นะคะ 589 นะคะ 767 นะคะ 769 787 789 นะคะ เลขธูปงวดก่อนเลยจ้ะ 57 นะคะ 57 นะคะ ในเลขชุดนะคะ มี 57 58 59 50 67 68 69 60 นะคะ 77 78 79 70 นะคะ 89 88 80 85 นะคะ เอาทุกคน เลขคือสูงแท้เฮ้ย เอาละลาวพัฒนาแอดมันคือได้ต่ำแท้เนาะ ตัวเด่นบาดมันสิมาแนวใด เอารอดู รอดูนะคะทุกคน จะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ขอให้มาแหละ ผู้ใดไปตัวใดก็ขอให้ข้อยถืกนำแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ เอาแคปเอาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแอดรีบลงแนวทางให้นะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้นะคะ เราก็เจอกันนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาเนาะทุกคนนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวลงให้ไวๆเลยนะคะ โอ้ ที่จริงอะแอดอัดคลิปไว้ตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะคะ แต่ว่าทำหน้าปกไม่ไหว หลับก่อนนะคะ เผลอหลับก่อน ตื่นขึ้นมาป๊าด โชคดีนะคะ ที่อัดคลิปไว้แล้ว แล้วก็ไปนอน บ่ซั้นจักสิเป็นแนวใด เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 20 นะคะ 20/10/68 เนาะ สูไลฟ์สดบ่ ตัวไหนเด็ดคะทุกคน เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ มีลาวเช้านะคะ 10 ตัวนี้ของรอบโลกนะคะ เอา สู้กับเอฟซีเนาะ เป็นจั่งใดกันเนาะ วันหยุดนะคะ วันหยุดไปเที่ยวพักผ่อนบ่เฮ้ย โอ้ย พากันดัน พักกันผ่อนแหน่เด้อ <laughs> พากันพักผ่อนแหน่เด้อ เก่งกันหลายค่ะ โอ้ มีแต่ผู้เก่งค่ะเนาะ ล่างสรุปไปเลย บนละเหลือบนนะคะ เดี๋ยวว่าคืนนี้แอดว่าจะทำไอ้นี่บนให้ ป๊าด แต่ว่ามันต้องเฮ็ดลาวพัฒนาอีกเนาะ <sighs> หิวข้าวคักจ้ะ เอามันมาได้ยังไงล่ะตัวนี้ เอา เราออกแนวใดบัดนี้ เข้าได้ออกบ่เป็นเด้อข้อย เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เมื่อโลกต้องการนะคะ โอ้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เมื่อโลกต้องการนะคะ เอา เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะ จบคลิปนี้สักพักแอดปล่อยสรุปลาวพัฒนาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปล่อยชุดสรุปให้นะคะ โอ้ย ผู้ใดมีวิธีกำจัดแมงวันม่วนนี่เนี่ย เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคน แคปเอาเลยจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะจัดค่ะ เอ้า วันที่ 20 แล้วตัวนี้เนาะ เอาแคปเอาจ้ะ แคปเอาทุกคน หมานเฮงปังนำกันเนาะ โอ้ย แอดก็นอนคักนอนแน่ บ่นอนจั่งใด๋ นอนแซ่บนอนนัวอีหลีเด้แอด เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปนะคะ เจอกันกับชุดสรุปลาวพัฒนานะคะทุกคน เดี๋ยวแอดโหลดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ทำไทยต่อให้ FC ได้ FC ถ่าเด่นบนไทยนะคะ หลักลงหลักร้อยแอดปล่อยไปแล้วนะคะทุกคน หลักร้อย ปล่อยไว้อยู่ค่ะ เลขแม่ บ่ทันได้โทรถามลาวอยู่ เดี๋ยวลาวก็โทรมาบอกเองเนาะ เลขแม่ FC ถ่าเลขแม่อยู่เนาะค่ะ โอ้ บ่ได้ลีลา บ่ได้หยังเลยค่ะ ปกติเขาก็จะอย่างนี้นะคะ เขาให้มาแอดก็ถึงลงให้ดูนะคะทุกคน <laughs> แอดบ่ค่อย อันนี้เนาะ อันย้านแบบว่าโทรไป ไปเร่งเพิ่นเกินอิหยังประมาณจั่งซี้นะคะ เพิ่นสิให้ เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นก่อนค่ะ เดี๋ยวเพิ่นโทรมาบอกค่ะ ลาวก็โทรมาบอกจั่งซี้ตลอด โอ้ย ลาวเก็บไว้นำลาวบ่ได้ <laughs> แม่แอด จักหน่อยก็อีหนูว่าซั่น มาแล้ว มาแล้วว่าซั่น สิเอาสำนักใด ถ้าเบิ่งก่อนลาวสิปล่อย อัน เขาบ่ทันได้ให้มั้งจ้ะ ลาวบ่ทันได้ไปหาเขา โอ้ย ถ้าให้นี่ลาวโทรกริ๊งมาโลด บ่ต้องท่าให้ เว้าก็เว้าเถาะ บ่ได้โทรหาแม่โดนเด้ มันก็คุยกันว่าติ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า